ในขณะที่คนทั้งโลกต่างหลงใหลในเสน่ห์อันน่าหลงใหลของ Tesla และ BYD หนังสือพิมพ์ทุกฉบับช่องข่าวทุกช่อง และผู้เชี่ยวชาญทุกคนต่างตั้งคำถามเดียวกันว่า ใครจะเป็นราชาแห่งรถยนต์ไฟฟ้าคนต่อไป Tesla หรือ BYD ขณะเดียวกันบริษัทแห่งหนึ่ง ในรัสเซียกำลังสร้างสิ่งที่สั่นคลอนตลาดอย่างเงียบๆ ไม่มีการกล่าวอ้างใดๆ ไม่มีการประโคมข่าว หรือการโฆษณาเกินจริงใดๆทั้งสิ้น ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นของรัสเซียไฟกำลังลุกโชนขึ้นอย่างเงียบๆ Moskvich สาม A นี่คือรัสเซียที่มักถูกมองว่าจมปลักอยู่กับอดีต ด้วยเทคโนโลยีที่ล้าสมัย ในอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศที่รถยนต์อย่างลอเดอร์เป็นที่นิยมแต่ในการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าโลกกลับมองว่ามันล้าหลัง แต่ Moskvich ได้พิสูจน์แล้วว่าผู้เปลี่ยนเกม ตัวจริงเล่นอย่างเงียบๆก่อนที่เราจะเจาะลึกลงไปอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อติดตามข่าวสารเทคโนโลยีล่าสุดในช่วงเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่โลกกำลังถกเถียงกันเกี่ยวกับฟีเจอร์ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่มีปัญหาของ Tesla และ BYD กำลังอวดโปสเตอร์นวัตกรรมแบตเตอรี่ Moskvich ได้นำโรงงานเรโนลต์เก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งอย่างเงียบๆ พวกเขาตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่จะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่ไม่เพียงแต่ราคาไม่แพง แต่ยังน่าเชื่อถือจนคนทั้งโลกต้องจับตามอง และนั่นคือที่มาของ Moskvich สาม อี รถยนต์ไฟฟ้าที่รังสรรค์ขึ้นด้วยจิตวิญญาณแห่งรัสเซียแข็งแกร่ง ทนทานและใช้งานง่าย Moskvich สาม อี ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าธรรมดาแต่เป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่แข็งแกร่ง พร้อมตัวเลือกแบตเตอรี่ ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมงหรือ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมงชาร์จเพียงครั้งเดียว ก็สามารถวิ่งได้สบายๆ สี่ร้อย ห้าร้อย กิโลเมตร แม้คนทั่วไปจะมองว่ารถยนต์ไฟฟ้าเป็นเพียงรถยนต์สำหรับใช้งานในเมืองแต่ Moskvich สาม อี ยืนยันอย่างชัดเจนว่า ผมสร้างมาเพื่อการเดินทางระยะยาว รูปลักษณ์ภายนอกก็น่าประทับใจไม่แพ้กันไฟหน้าคมกริบรูปทรงที่กว้าง และดีไซน์ที่ทัดเทียมกับรถ เอส ยู วี ยุโรปทุกคัน ไม่มีลูกเล่นทางเทคโนโลยีที่เวอร์วังอลังการมีเพียงพละกำลังที่แท้จริง Moskvich สาม อี มาพร้อมฟีเจอร์ที่สร้างความสั่นสะเทือน ให้กับตลาดรถยนต์ ทั้งตลาดจุดเด่นแรกคือความสมดุลระหว่างราคาและระยะทางที่วิ่งได้อย่างลงตัว แม้รถยนต์อย่าง Tesla Model สาม และ BYD Dolphin จะขายได้ในราคาหลายล้านรูปีแต่ยังคงถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องระยะทางแต่ Moskvich สาม อี มอบความน่าเชื่อถือ และระยะทางที่วิ่งได้ไกลในราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งเป็นราคาที่ลูกค้าทั่วไปให้ความสำคัญมากที่สุด พิสูจน์ให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องควักกระเป๋าจ่ายแพง เพื่อให้ได้ระยะการใช้งาน ที่น่าประทับใจในขณะที่บริษัทใหญ่ๆมักขึ้นราคาพร้อมฟีเจอร์สุดอลังการ Moskvich กลับมุ่งเน้นไปที่ความต้องการหลักที่ลูกค้าทุกคนให้ความสำคัญ นั่นคือการเดินทางอันยาวไกล ที่ไม่หยุดกลางคัน จุดแข็งสำคัญ ประการที่สองของ Moskvich สาม อี คือเทคโนโลยีที่เรียบง่ายแต่แข็งแกร่ง รถคันนี้ไม่ได้พึ่งพาฟีเจอร์ไฮเทคสุดล้ำที่ออกแบบมาเพื่อโชว์เท่านั้นทุกสิ่งที่รถนำเสนอไม่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์ชุดแบตเตอรี่ หรือการออกแบบภายในที่เรียบง่ายล้วนสร้างขึ้น โดยคำนึงถึงความทนทานและความน่าเชื่อถือ Moskvich เข้าใจดีว่านวัตกรรมที่แท้จริง ไม่ได้มาจากหน้าจอที่สวย สะดุดตาหรือลูกเล่นที่ล้ำสมัย แต่มาจากความแข็งแกร่งที่พิสูจน์ตัวเองบนท้องถนนทุกวัน ปัจจัยที่สามที่ทำให้ Moskvich สาม อี โดดเด่น คือความแข็งแกร่งแบบรัสเซียรถคันนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับสภาพถนนที่โหดร้าย สภาพอากาศที่โหดร้าย และความท้าทายที่รออยู่ทุกย่างก้าว ไม่ว่าจะเป็นถนนน้ำแข็งอุณหภูมิติดลบ หรือสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระ Moskvich สาม อี ยังคงเดินหน้าต่อไป ความแข็งแกร่งของรถยนต์ไฟฟ้าถือกำเนิดขึ้นจากดินแดนที่ความอดทนคือวิถีชีวิต และที่สำคัญที่สุดคือการผลิตที่รวดเร็ว แม้ว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในหลายพื้นที่ทั่วโลกจะยังคงเป็นการแข่งขัน ระหว่างห้องปฏิบัติการระดับไฮเอนและเงินทุนหลายพันล้านดอลลาร์ แต่ Moskvich ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าคุณสามารถผลิตรถยนต์คุณภาพสูงได้ โดยไม่ต้องมีเสียง ดังรบกวน หรืออวดอ้างสรรพคุณเกินจริง พวกเขาพิสูจน์แล้วว่าการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้มาจากซิลิคอนแวลลีย์หรือเซี่ยงไฮ้เพียงอย่างเดียว ท้องถนนในมอสโกสามารถจุดประกายคลื่นลูกใหม่ ที่พลิกโฉมตลาดทั้งหมด ได้สัญญาณเตือนภัยสำหรับเทสลาและบิต เสียงสัญญาณเตือนภัยดังก้องไปทั่วบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเทสลาและบิตก่อนหน้านี้สตาร์ทอัพทุกรายที่พยายามท้าทายเทสลาล้วนแต่สะดุดกับความผิดพลาดของตนเองหรือไม่ก็พ่ายแพ้ในการแข่งขันอันดุเดือดในตลาด บางรายก็ประกาศอย่างกล้าหาญบางรายทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์แต่ส่วนใหญ่ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่า ในทางกลับกันบิตได้พลิกโฉมวงการด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับโลกด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นแบตเตอรี่แบบใบมีดแต่รถยนต์ของพวกเขายังคงไม่สามารถจับต้องได้ และราคายังคงสูงเกินเอื้อมสำหรับคนทั่วไป ท่ามกลางเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แม้ไม่มีใครคาดคิด Moskvich สาม อี กลับกลายเป็นคู่แข่ง ที่น่าเกรงขามโดดเด่น ด้วยราคาประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือเทสลายังคงให้ความสำคัญกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ ที่มีราคาแพงแพ็กเกจขับขี่อัตโนมัติเต็มรูปแบบและลูกเล่นไฮเทค ซึ่งส่วนใหญ่เข้าถึงได้เฉพาะผู้ซื้อที่มีฐานะร่ำรวยเท่านั้นแต่ผู้คนทั่วโลกยังคงต้องการรถยนต์ที่มอบการเดินทางที่คุ้มค่าแข็งแกร่งและเชื่อถือได้ และนี่คือจุดที่ Moskvich สาม อี มีบทบาทสำคัญที่สุด มันตอบโจทย์ผู้ใช้ได้อย่างชัดเจนและเรียบง่าย โดยไม่ต้องมีคำสัญญาที่ซับซ้อน หากคุณต้องการการขับขี่ที่แข็งแรงเชื่อถือได้ และราคาไม่แพงผมพร้อมช่วยเหลือคุณ จุดแข็งที่สุดของ BYD คือเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่แข็งแกร่ง ซึ่งช่วยลดเวลาในการชาร์จ และเพิ่มระยะทางวิ่งได้แต่ Moskvich สาม อี ได้สร้างสมดุลด้วยชุดแบตเตอรี่ราคาประหยัด และระยะทางวิ่งที่ไกล ซึ่งแม้แต่ BYD เองก็ยังมองข้ามไม่ได้ปัจจุบันผู้คนมีตัวเลือกที่มอบทุกสิ่งที่เคยต้องจ่ายแพง ในราคาที่ถูกกว่ามาก นี่คือเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมยานยนต์ออกมาพูดอย่างเปิดเผยว่า Moskvich สาม อี คือการปลุกให้ตื่นอย่างแท้จริงสำหรับตลาดรถยนต์ไฟฟ้านับเป็นสัญญาณเตือนที่เทสลาและ BYD ไม่สามารถมองข้ามได้หากไม่ดำเนินการใดๆ ในไม่ช้าพวกเขาจะต้องหาวิธีใหม่ๆ เพื่อปกป้องบัลลังก์ของตน เพราะการเดินทางที่คุ้มค่าแข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ไม่ใช่เพียงแค่ความฝันอีกต่อไปแต่มันคือความจริงของรัสเซีย Moskvich สาม อี สูตรสำเร็จแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ซ่อนเร้นอยู่ในความเรียบง่ายจุดแข็งที่แท้จริงของ Moskvich สาม อี ไม่ได้อยู่ที่คำกล่าวอ้างอันโออาหรือการตลาดที่ฉูดฉาด แต่อยู่ที่ความล้ำลึกของความเรียบง่าย ในขณะที่โลกกำลังไล่ตามแนวคิดที่ล้ำสมัยอย่างโครงการไฮเปอร์ลูประบบขับเคลื่อนอัตโนมัติ และการเชื่อมต่อในอวกาศบริษัทแห่งหนึ่ง ในรัสเซียกลับตั้งคำถามพื้นฐานที่สุด แต่สำคัญที่สุดอย่างเงียบๆว่าคนทั่วไปต้องการอะไรกันแน่ เมื่อพิจารณาคำถามนี้อย่างถี่ถ้วนคำตอบก็ชัดเจน และตรงไปตรงมาคนทั่วไป ต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ไว้ใจได้ ขับขี่ได้ในทุกสภาพอากาศหรือทุกเส้นทางอย่างไร้กังวล พวกเขาต้องการรถยนต์ที่มีบริการบำรุงรักษาในราคาที่เอื้อมถึงทนทานต่อหิมะความร้อน ระอุภูมิประเทศขรุขระ และการจราจรในเมืองที่หนาแน่น และที่สำคัญที่สุดพวกเขาต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่บังคับให้ต้องกู้ยืมเงินจากธนาคาร Moskvich สาม อี ได้รับการออกแบบมาให้ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ ได้อย่างแม่นยำใช้งานได้จริง และตรงไปตรงมา รถคันนี้ทำให้สมรรถนะการใช้งานจริงกลายเป็นหัวใจสำคัญ โดยไม่เสแสร้งหรือเสียงรบกวน จากเทคโนโลยีขั้นสูงที่ไม่จำเป็น ข้อมูลจำเพาะทางเทคนิคของ Moskvich สาม อี สะท้อนถึงปรัชญานี้ มีให้เลือก สอง แบบคือแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง และ หกสิบหก กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งได้ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร แม้ว่าบริษัทใหญ่ๆ จะยังคงอวดอ้างระยะทางวิ่งได้ราว สามร้อย กิโลเมตร แต่ Moskvich สาม อี ก็สามารถแซงหน้ามาตรฐานดังกล่าวได้อย่างเงียบๆ ในด้านการชาร์จรถคันนี้เหนือความคาดหมาย ด้วยการสนับสนุนการชาร์จเร็วแบบ ดี ซี ทำให้ Moskvich สาม อี สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบ ในเวลาเพียง สามสิบ นาที ซึ่งหมายความว่าไม่ต้องหยุดชาร์จนานหลายชั่วโมงระหว่างการเดินทางไกลอีกต่อไป ในส่วนของกำลังมอเตอร์นั้นโดดเด่น ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม แรงม้า ให้แรงบิดทันทีเดิมที่รถยนต์ไฟฟ้ามักถูกมองว่าช้าและเชื่องช้าแต่ Moskvich สาม อี สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง แปด วินาที เทียบเท่ากับรถยนต์สมรรถนะสูงสไตล์ยุโรปคันอื่นๆ ในด้านการออกแบบ Moskvich สาม อี ก็ไม่ลดทอนประสิทธิภาพใดๆทั้งสิ้น ด้วยรูปลักษณ์แบบ เอส ยู วี มอบระยะห่างจากพื้นสูงรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยว และดีไซน์เหลี่ยมมุมที่ทันสมัย ไม่เพียงแต่ดูแข็งแกร่ง แต่ยังโดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนน รถคันนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเอกลักษณ์ของรถอยู่ที่ความแข็งแกร่งและความมั่นใจ ไม่ใช่ความหรูหราเมื่อพูดถึงความปลอดภัย Moskvich สาม อี มอบทุกรายละเอียดอย่างครบถ้วน มาพร้อมระบบความปลอดภัย มาตรฐานอย่าง เอ บี เอส อี บี ดี ถุงลมนิรภัยหลายจุดและระบบควบคุมการยึดเกาะถนน ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพถนนที่ยากลำบากที่สำคัญที่สุด Moskvich สาม อี ได้เปลี่ยนโฉมรถยนต์ไฟฟ้าจากสัญลักษณ์แสดงสถานะให้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่คนทั่วไปไว้วางใจได้ในขณะที่รถยนต์อย่าง Tesla Model สาม และ บี ซี มาพร้อมกับฟีเจอร์ล้ำสมัย และราคาที่เอื้อมถึง Moskvich สาม อี ได้นำเสนอสิ่งที่บริษัทใหญ่ๆลืมไปอย่างสง่างาม ลูกค้าต้องการการเดินทางที่น่าเชื่อถือไม่ใช่ภาระคำสัญญาที่สวยหรู รถคันนี้ไม่มีระบบจอดรถอัตโนมัติที่หรูหราหรือลูกเล่นที่ลอยอยู่ในอากาศสิ่งที่มีคือความสมจริงแข็งแกร่งและสร้างขึ้นโดยคำนึงถึงความต้องการที่แท้จริง Moskvich สาม อี คือพรสำหรับทุกคนที่แสวงหาความสมดุลอย่างแท้จริงในโลกของรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงในราคาที่จับต้องได้ความเรียบง่ายที่ลุ่มลึกและความน่าเชื่อถือที่แท้จริงเหนือระดับความหรูหราแบบผิวเผินนี่คือเหตุผลที่ Moskvich สาม อี กลายเป็นคลื่นลูกใหม่ซึ่งอาจบังคับให้แม้แต่แบรนด์ใหญ่ๆ ในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าต้องทบทวนกลยุทธ์ของตนเอง ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังคึกคักอย่างมาก ตลาดรถยนต์ไฟฟ้ากำลังคึกคักและน่าตื่นเต้นอย่างมากในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่เรื่องของเทคโนโลยีหรือดีไซน์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงอนาคตของอุตสาหกรรมโดยรวมด้วยตลาดรถยนต์ไฟฟ้าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจน ด้านหนึ่งคือบริษัทที่มุ่งเน้นเฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าระดับหรูรถยนต์ที่อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ไฮเทคราคาหลายล้านและสร้างขึ้นเพื่อคนรวย อีกด้านหนึ่งคือบริษัทที่พยายามนำรถยนต์ไฟฟ้าเข้าสู่ตลาดมวลชน แต่บ่อยครั้งกลับพลาดเป้าในการสร้างสมดุลที่แท้จริงบางราย ประนีประนอมเรื่องคุณภาพขณะที่บางรายก็ตั้งราคาสูงเกินจริง แต่ Moskvich สาม อี ได้พลิกโฉมวงการไปอย่างสิ้นเชิง ด้วยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างความหรูหรา และการใช้งานอย่างแพร่หลาย Moskvich สาม อี ไม่เพียงแต่ราคาไม่แพง แต่ยังแข็งแรงทนทานและทันสมัยอีกด้วย ความแข็งแกร่งโครงสร้างที่ทนทาน และราคาที่เป็นมิตรกับงบประมาณผสานกันเป็นแพ็กเกจที่ยากจะมองข้ามด้วยเหตุนี้ นักวิเคราะห์จึงออกมาเปิดเผยอย่างเปิดเผยว่าหาก Moskvich ขยายกำลังการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพ และชาญฉลาดขยายการส่งออกไปต่างประเทศ รถยนต์คันเดียวนี้อาจพลิกโฉมอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด ในตลาดเกิดใหม่ อย่างอินเดียแอฟริกาอเมริกาใต้ และยุโรปตะวันออก ซึ่งความต้องการรถยนต์อย่าง Moskvich สาม อี อาจพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วรถยนต์รุ่นนี้ จึงตอบโจทย์ความต้องการของตลาดในประเทศได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากคว้าโอกาสนี้ไว้ได้อย่างเหมาะสมอาจเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อบริษัทยักษ์ใหญ่ อย่างเทสลาและบิดลองพิจารณาดูสิ ในขณะที่บริษัทอย่างเทสลาขายรถยนต์รุ่นพื้นฐานในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านรูปี และรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางของบิดมีราคาสูงกว่า สามสิบ ล้านรูปีแต่ Moskvich สาม อี นำเสนอรถยนต์ขนาด เอส ยู วี ที่มีระยะทางวิ่งมากกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร และความทนทานแบบรัสเซียในราคาประมาณ ยี่สิบ ล้านรูปี เมื่อลูกค้าทั่วไปต้องเลือกระหว่างการทุ่มเงินมหาศาลเพื่อซื้อรถยนต์ราคาแพง หรือซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่ทนทานทนทานวิ่งได้ไกลในราคาเพียงครึ่งเดียว พวกเขาจะรีบซื้อรถยนต์ยี่ห้อที่แพงกว่าหรือไม่ คงไม่หรอกนี่คืออันตรายที่แท้จริง นี่คือการเปลี่ยนแปลงพื้นฐานที่กำลังเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง บัดนี้เทสลาและบิจะต้องแข่งขันกันไม่เพียงแต่ในด้านเทคโนโลยีเท่านั้นแต่ยังต้องแข่งขันกันในด้านความสมดุลระหว่างราคาและประโยชน์ใช้สอย เมื่อราคาที่เอื้อมถึงและความน่าเชื่อถือมาบรรจบกัน ในตลาดลูกค้าจะไม่หลงเชื่อคำสัญญาที่โอ้อวดของแบรนด์แต่จะมองที่คุณค่าที่แท้จริงของผลิตภัณฑ์ Moskvich สาม อี ได้เข้าถึงจิตวิทยานี้อย่างชาญฉลาด และนั่นคือเหตุผลที่มันกำลังกลายเป็นกระแสที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เมื่อประวัติศาสตร์ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าถูกเขียนขึ้นใหม่ Moskvich สาม อี จะถูกจดจำในฐานะชื่อที่นำพายุคแห่งรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงทนทาน และเชื่อถือได้รัสเซียประกาศถอนตัว Moskvich สาม อี เป็นมากกว่าแค่รถยนต์มันคือคำประกาศของรัสเซียคำพูดที่เงียบงัน แต่ทรงพลังว่าไม่ว่าโลกจะประเมินความสามารถทางเทคโนโลยีต่ำไปแค่ไหนแต่ Moskvich สาม อี ก็กำลังกลับมาผงาดอีกครั้ง Moskvich สาม อี ทำเช่นนี้โดยปราศจากการประกาศที่ยิ่งใหญ่อลังการหรือสื่อใดๆ เพียงแค่ปล่อยให้ผลงานของตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ ในวงการรถยนต์ไฟฟ้ากำลังนำเสนอรถต้นแบบสุดล้ำ และรถยนต์แนวคิดไฮเทครัสเซียกลับกำลังปฏิวัติแผนการเดิมของตนอย่างเงียบๆ Moskvich สาม อี คือผลลัพธ์ของการปฏิวัติที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆปืนไรเฟิลคาลาชนิคอฟเปรียบเสมือนอาวุธสำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าเปรียบเสมือนปืนไรเฟิลคาลาชนิคอฟที่เคยถูกใช้ในโลกของอาวุธ เรียบง่ายน่าเชื่อถือทรงพลังไร้ ซึ่งการประกาศข่าวประเสริฐไร้ ซึ่งการยกย่องตนเองเพียงเพราะได้รับความไว้วางใจแม้ ในสภาวะที่ยากลำบากที่สุด Moskvich สาม อี ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการพึ่งพาตนเองของรัสเซียหลังสงครามยูเครน เมื่อรัสเซียเผชิญกับการคว่ำบาตรทุกรูปแบบ และบริษัทต่างชาติ ถอนตัวหลายคนคาดการณ์ว่าประเทศจะล้าหลังในด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรม แต่รัสเซียมองว่าแรงกดดันนี้เป็นความท้าทายแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่ง ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีนำเข้าแต่อยู่ที่ทรัพยากรความพยายาม และความมุ่งมั่นของรัสเซียเองการเข้าสู่ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอย่างเงียบๆแต่อันตรายถึงชีวิตด้วยรถยนต์อย่าง Moskvich สาม อี ครั้งนี้ถือเป็นการส่งสารที่ชัดเจนไปทั่วโลก อย่าประมาทผู้ที่ด้อยโอกาสประเทศที่สามารถสร้างสิ่งใหม่ๆ ได้แม้ในยามยากลำบากย่อมมีพลังที่จะกำหนดอนาคตรัสเซียได้ออกคำขาดใหม่ ต่อโลกยานยนต์ไฟฟ้าผ่านโครงการ Moskvich สาม อี นับเป็นความท้าทายที่เปิดกว้างว่าอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้เป็นของบริษัทตะวันตกเพียงไม่กี่แห่งอีกต่อไป ปัจจุบันการแข่งขันครั้งนี้เป็นการแข่งขันแบบหลายขั้วอำนาจ และรัสเซียก็เข้าร่วมด้วยเงื่อนไขของตนเอง Moskvich สาม อี ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่พิสูจน์ให้เห็นว่ารัสเซียไม่เพียงแต่สามารถพึ่งพาตนเองในด้านเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังอยู่ในสถานะที่สามารถท้าทายผู้เล่นรายใหญ่ที่สุด ในอุตสาหกรรมยานยนต์โลกได้อีกด้วย นี่ไม่ใช่แค่การมาถึงของรถยนต์รุ่นใหม่ เท่านั้นแต่ยังเป็นการยกระดับความคิดใหม่ ซึ่งประกาศ ให้ยุคสมัยของรถยนต์ไฟฟ้าที่ราคาไม่แพงทนทาน และเชื่อถือได้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และประเทศต่างๆ เช่นรัสเซียก็สามารถเป็นผู้นำได้ในปัจจุบัน ขณะที่นักวิเคราะห์คาดการณ์อนาคตของอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า พวกเขาไม่อาจมองข้าม Moskvich สาม อี ได้อีกต่อไปรถยนต์รุ่นนี้ ไม่เพียงแต่เปิดเส้นทางใหม่ ให้กับรัสเซียเท่านั้น แต่ยังเป็นการย้ำเตือนให้โลกรู้ว่าเทคโนโลยี และนวัตกรรมไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงประเทศ หรือภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งเท่านั้น ผู้เล่นตัวจริงคือผู้ที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ แม้ในยามคับขัน และ Moskvich สาม อี คือตัวแทนของความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนั้น เมื่อนักประวัติศาสตร์เขียนเรื่องราวการปฏิวัติรถยนต์ไฟฟ้าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พวกเขาคงไม่มีวันลืมว่าในช่วงเวลาที่รัสเซียเผชิญกับแรงกดดันจากทุกฝ่าย รัสเซียได้เปิดตัวรถยนต์ที่นำพาตลาดไปสู่ทิศทางใหม่ อย่างเงียบๆ เมื่อพิจารณาตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกในปัจจุบันภาพรวม จึงน่าสนใจอย่างยิ่ง เทสลายังคงเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดอย่างสหรัฐอเมริกาและยุโรปบริษัทของ elon musk สร้างมูลค่าแบรนด์ตั้งแต่เนิ่นๆ ซึ่งเปลี่ยนเทสลาจากผู้ผลิตรถยนต์ธรรมดาให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่ง เทคโนโลยี และนวัตกรรมโมเดลอย่างโมเดล สาม และโมเดล Y ได้ทำให้เทสลากลายเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดของโลก แต่อำนาจการควบคุมของเทสลากลับถูกจำกัดอยู่แค่ในกลุ่มรถยนต์ระดับพรีเมียมมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะเดียวกัน บี วาย ดี ก็ได้ขยายตลาดอย่างเงียบๆแต่รวดเร็ว โดยเฉพาะในประเทศจีน ครองส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าระดับกลางและระดับล่าง กลายเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของจีน และขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศ ในยุโรปเอเชีย และอเมริกาใต้ส่วนแบรนด์อื่นๆ เช่น Hyundai Kia และ Volkswagen ก็มีอัตราการเติบโตที่เร่งตัวขึ้น ในตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเช่นกัน แต่ยังคงถือว่ามีส่วนแบ่งตลาดน้อยกว่าเทสลาและ บี วาย ดี ฮุนไดและเกียได้เข้าสู่ตลาดด้วยรถยนต์ไฟฟ้าราคาประหยัด ขณะที่ Volkswagen พยายามเสริมความแข็งแกร่งในยุโรปด้วยรถยนต์ซีรีส์ ไอ ดี ในขณะเดียวกันบริษัทจีนอื่นๆ เช่น Nio Xpeng และ Geely ก็ค่อยๆ ขยายฐานไปยังส่วนอื่นๆ ของโลกแม้ว่า ยังต้องพัฒนาอีกมาก ในตอนนี้ผู้เล่นอย่าง Moskvich สาม E กำลังก้าวเข้ามาอย่างเงียบๆ หากรัสเซียสามารถเปิดตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพบนเวทีโลกก็อาจสร้างกระแสฮือฮาในตลาดรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่ราคาไม่แพงทนทานและเชื่อถือได้ ตลาดโลกกำลังเติบโตและลูกค้าไม่ได้ถูกโน้มน้าวด้วยคุณค่าของแบรนด์เพียงอย่างเดียวอีกต่อไปพวกเขายังมองหาคุณค่าที่ใช้งานได้จริงอีกด้วย บริษัทที่สามารถสร้างสมดุลระหว่างราคาที่เอื้อมถึงความน่าเชื่อถือ และความพร้อมจำหน่ายได้อย่างเหมาะสมจะครองตลาดในอนาคตเทสลาและบิดยังคงครองตลาดที่แข็งแกร่งแต่หากผู้เล่นรายใหม่ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ภาพลักษณ์ของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า